มันถูกจริตกับของเขาอ่ะ ของคนที่มีกิเลสมันถูกจริต แต่แต่คนที่จะเดินตามแนวพระพุทธมันพูดไม่ออก สมัยก่อนเนี่ยผมร้องเพลงได้เยอะนะ ทั้งลูกทุ่งลูกกรุงนี่ร้องได้เยอะ เป็นพันๆเพลงเลยนะ หลังจากออกจากวัดมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ร้องไม่ออกครับ จิตมันไม่ยอมรับเอากิเลสเข้าไปปรุง เพราะมันไร้สาระทั้งนั้นน่ะ ร้องเพลงเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเอากิเลสเข้าไปพอกไปสั่งสมอยู่ในจิตวิญญาณของเราจริงไหมครับ ตรงกันข้ามกับร้องเพลงเนี่ย คือการสวดมนต์เนี่ย มันทำให้จิตวิญญาณงอกงามเพราะมันทำให้เกิดสติ ถ้าเราขาดสติเราก็สวดผิดใช่ไหมเพราะฉะนั้นสวดอย่างมีสติเนี่ยมันทำให้เราเจริญสติ คนมีสติเนี่ยสุคติเป็นที่หมายแล้วมันเจริญ นะดวงมันจะดีถ้าเราสวดมนต์บ่อยๆนะอย่างตัวอย่างของเรื่องจริงเลยก็คนสวดมนต์เช้ามนต์เย็นเนี่ยนะทำวัดเช้าทำวัดเย็นเนี่ยวันแกตายเนี่ยตายอย่างสงบเลยคนที่อยู่ใกล้ยังไม่รู้ว่าแกตาย นั่นละตายไปสู่สุคติเลย หรืออย่างที่เคยเล่าให้ญาติธรรมหลายคนเคยฟังอ่ะ นะแม่ของพระองค์หนึ่งท่านไปอยู่วัดพระเป็นเจ้าอาวาสเอาแม่ไปอยู่ด้วยเป็นพระขาวพระสวดมนต์แม่นี่ก็ตามโยมนิยมแม่ก็ตามไปสวด นะสวดเช้าก็สวดสวดเย็นก็สวดไอ้วันที่จะตายเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แปลกอ่ะ ขณะที่กำลังสวดมนต์ไปกับพระเนี่ยฮะ พระยังสวดไม่จบเลยแกก็จบไปซะก่อนละล้มลงไปเลยตายไปเลยฮะ โอ้โหก็ขณะสวดมนต์มันมีสติอ่ะ จิตเตสังกิริเถจิตเตอะสังกิริเถสุคติปาติกังขาสวรรค์ครับ เนี่ยผมจึงบอกว่าระหว่างการร้องเพลงกับสวดมนต์เนี่ยสมัยก่อนผมร้องเยอะร้องเพลงได้เยอะแต่สมัยนี้ไม่ร้องไม่ออกเลย เดี๋ยวนี้สวดมนต์ เห็นไหมครับ แล้วสวดมนต์เนี่ยนอกจากอานิสงส์จะได้สติแล้วเนี่ยถ้าเราสวดด้วยใจเนี่ยแล้วพิจารณาตาม สวดด้วยใจไม่ใช่ว่าสวดเพื่อเอาจบ ไม่ใช่สวดเพื่อให้มันแล้วเสร็จไม่ใช่แต่สวดด้วยใจแล้วพิจารณาตาม ความหมายของแต่ละ บทสวดเนี่ย ดีไม่ดีนะฮะ มันทำให้เราเกิด สัมมาทิฏฐิ เกิดปัญญาเห็นถูกตรงตามธรรม ดีไม่ดีเนี่ยเราจะเป็นคนดวงดีได้ง่ายๆด้วยการสวดมนต์เนี่ย ยกตัวอย่างเช่นในครั้งพุทธกาลเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านไปสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตร ให้กับโยคีทั้งห้านะปัญจวัคคีย์ อัญญาโกณฑัญญะพิจารณาตามปั๊บได้ดวงตาเห็นธรรมจากการฟังเห็นไหมครับแล้วพิจารณาตามโยนิโสมนสิการ ได้ดวงตาเห็นธรรมง่ายๆเลย เพราะฉะนั้น ฟังให้เป็น <laughs> อานิสงส์มันเกิดขึ้นจริง นะฟังให้เป็น หรือแม้กระทั่ง พระพุทธเจ้าท่านสวดอนัตตลักขณสูตร สัตว์โลกมีเกิดมีดับอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นไปตามกฎไตรลักษณ์ สวดเสร็จปัญจวัคคีย์สำเร็จเป็นพระอรหันต์เหลือเชื่อไหมครับ สมัยเนี้ยเหลือเชื่อแต่สมัยพุทธกาลไม่เหลือเชื่อเพราะว่า คนในครั้งพุทธกาลเนี่ยเขาจิตนิ่งมากเลยเพราะเขาฝึกบำเพ็ญตบะพวกโยคีเนี่ย ฤาษีพวกนี้บูชาไฟไงถนัดในเรื่องการเอาไฟมาเป็นองค์กรรมฐานพิจารณาให้จิตมันนิ่ง ฤาษีจึงถนัดเรื่องไฟพระพุทธเจ้าท่านรู้จริตก็พูดเรื่องไฟนี่แหละ นะอาทิตตปริยายสูตรเนี่ยนะ ไฟที่เกิดจากความโลภความโกรธความหลงเป็นไฟทั้งนั้นนะ เราที่นั่งในที่เนี่ยก็โดนไฟพวกนี้เผามาแล้วใช่ไหมครับ <laughs> ความโลภความโกรธความหลงมันก็เผาเรามาแล้ว ไอ้ที่เผามากหน่อยก็ตายไปแล้ว นะ ไอ้เผาน้อยๆหน่อยก็รู้สึกร้อนๆเห็นไหมพอไฟโลภโกรธหลงมันเข้าไปเผาใจเราเมื่อไหร่เนี่ย มันไม่มีความสุขหรอกครับ ท่านไปเทศอาทิตตปริยายสูตร ชฎิลสามพี่น้องกับบริวารอีกหนึ่งพันสำเร็จเป็นอรหันต์ เหลือเชื่อไหมครับ เหลือเชื่อในยุคนี้สมัยนี้แต่ครั้งพุทธกาลเป็นเรื่องปกติธรรมดา เนี่ยผมจึงได้บอกว่าถ้าอยากจะทำดวงให้ดีเนี่ย ให้มีสัมมาทิฏฐิ นะทำแต่กุศล นะอย่างเช่นสวดมนต์เนี่ยยกตัวอย่างเป็นต้น หรือประพฤติปฏิบัติ ตามบุญกิริยาวัตถุสิบอย่างก็ได้ครับ ท่านไปเปิดตำราดูถ้าจำไม่ได้นะ นะสิบอย่างอะ ไปประพฤติปฏิบัติตามให้ได้ อย่างเนี้ยเขามาวันนี้เห็นเขาแจกอาหารแจกไอ้ ไอ้หนังสือตำรับตำราซีดีอะไรอย่างเงี้ยอนุโมทนาเราก็ได้บุญ <laughs> อนุโมทนาเราเห็นดีด้วยก็ได้บุญ ท่านที่มานั่งฟังผมบรรยายในวันนี้ เนี่ยท่านกำลังปฏิบัติบุญกิริยาวัตถุสิบไล่ไปครับ มีหมดเลยศีลนั่นก็มี ทานนั่นก็มีทำความเห็นให้ตรงนั่นก็มี เห็นไหม เหลือแต่ภาวนา อนุโมทนาบุญแบ่งบุญทำดีอุทิศบุญกุศลต่างๆเหล่านี้เป็นบุญกิริยาวัตถุสิบหรือ ประพฤติปฏิบัติตามทานบารมีสิบอย่าง ต่างๆเหล่านี้มันจะทำให้ท่านดวงดีนะครับเพราะมันเป็นกุศลกรรมทั้งนั้น อีกอันหนึ่งที่ดวงจะดีก็คือ ผมจะยกตัวอย่าง พวกเราเนี่ยในยุคนี้นะไม่ต้องยุคครั้งพุทธกาลนะพุทธกาลเราตามไม่ทันเอาในยุคนี้คนที่ดวงดีนะ ผมจะยกตัวอย่างขออนุญาตนะคุณเฉลิมชัย ศิลปิน ที่ที่ไปสร้างวัดร่องขุ่นนะ <laughs> เฉลิมชัยโฆสิตพิพัฒน์เนี่ยรู้จักกันนะผมไปทีไรก็มักจะแวะไปคุยกับท่าน นะ ท่านเป็นคนที่ดวงดี คุณเฉลิมชัยเนี่ยตอนที่ท่านเป็นเด็กบ้านนอกอยู่เชียงรายนะ มาสมัครเรียนในกรุงเทพเนี่ยอาจารย์เห็นบอกโอ้ยขึ้นดอยไปเถอะเด็กบ้านนอกเด็กชาวดอยขึ้นดอยไปเถอะ สบประมาทท่านนะ แล้วพอมาดูเกรดตอนนั้นเรียนเพาะช่างเรียนศิลปากรพอมาดูเกรด ท่านก็ได้ครึ่งหนึ่งอะตอนนั้นก็ไม่ได้คิดเป็น เอ บี ซี ดี คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อะก็ใกล้ๆห้าสิบนะ <laughs> พ้นน้ำนิดๆ คะแนนอย่างนี้มึงจะมาเรียนเหรอกลับบ้านไปเถอะเห็นไหมปรามาสท่านนะ และเช่นเดียวกันเนี่ยตอนที่มาเรียนศิลปากรท่านก็ ส่งอาจารย์ให้วาดวาดภาพท่านก็ส่งได้บีได้เกรดบีอ่ะ มึงมีแต่อะไรนะฝีมือไม่มีปัญญา โอ้โหปรามาสอย่างนั้นน่าดูท่านพูดอย่างนี้อาจารย์พูดอย่างนี้แต่มันเป็นกำลังใจนะ มึงมีแต่ฝีมือไม่มีสมองไม่มีความคิดครูพูดกับอาจารย์เฉลิมชัยอย่างนี้ ของขึ้นครับ คุณเฉลิมชัยของขึ้น ท่านส่งภาพวาดเข้าประกวด ภาพวาดบัวหลวง ได้เหรียญทองครับ ของขึ้นเห็นไหม เนี่ยคนอย่างนี้มีสัมมาทิฏฐิ แต่ถูกสบประมาทแล้วไม่ยอมแพ้แต่คำ ที่ได้ยินทางหู ไม่ยอมแพ้ เดี๋ยวนี้จึงมีเฉลิมชัยโฆสิตพิพัฒน์สร้างวัดร่องขุ่นให้พวกเราได้ไปดูกัน นั่นแหละครับ เห็นไหมสัมมาทิฏฐิแท้ๆเลย เช่นเดียวกันเนี่ยผมก็มาพิจารณาตัวผมเองเนี่ยนะ โอ้คำนี้ไม่ลืมแล้วไม่ได้โกรธครูบาอาจารย์นะแต่มันเป็นกำลังใจอะ สมัยที่สงครามโลกครั้งที่สองเลิกเนี่ย ผมก็ย้ายเข้ามาเรียนที่กรุงเทพ ตั้งแต่ชั้นประถมสองเลยครับ ครูคนหนึ่งผมยังจำท่านได้เลยนะจำรูปร่างท่านได้แล้วก็จำชื่อท่านได้แต่ผมขอไม่เอ่ยชื่อท่านในที่นี้นะครับ ท่านพูดกับผมอย่างนี้ครับ โตเป็นควายเสื้อดำเป็นกะปิ ท่านเห็นไหมครับผมโตเป็นควายอะ แต่ตอนสมัยนั้นเรายอมรับว่าเสื้อมันดำจริงๆก็เพราะว่าไอ้เสื้อขาวของเราเนี่ยเราใช้น้ำบ่อซัก ไม่มีน้ำประปาครับ เราใช้น้ำบ่อผมยอมรับความจริงครับเพราะฉะนั้นคนที่จะมีสัมมาทิฏฐิต้องยอมรับความจริง ท่านพูดกับผมนะชั้นประถมสองนะ โตเป็นควายเสื้อดำเป็นกะปิ